ครับพี่น้อง สวัสดีมิตรแกนแฟนที่รับฟังทุกๆท่านนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาในช่องมังกรน้อยเพชรสกลที่เข้ามารับชมและก็ติดตามกัน ก็กดแชร์ให้นำแน่นะครับ ยามมื้อเช้าเจ้าคำเมาก็นอนกินแล้วก็นอน สมเป็นหมาน้อยหั่นล่ะก็คือเด็กน้อยนี่แหละ ส่วนตัวแม่ ก็คือแม่ของอีคำเมาก็นอนคือกันอันนี้ก็ได้ นะครับ กล้วยสองหน่วยบำรุงยามมื้อเช้า กินซุมื้อ ดีต่อสุขภาพนะครับ หันมาทางนี้ก็สิเห็นไก่ได้พี่น้องเด้อ ไก่ก็มาหุ่มมาห่อ มังกรน้อยก็เลี้ยงเทิงไก่เทิงเป็ด เทิงหอยเทิงปลาเทิงกบนะครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไก่ก็มี เลี้ยงไว้พอได้ขัน ปลุกยามมื้อเช้านะครับเพราะว่า ทุกเช้าก็สิตื่นประมาณ ตี 3 ครึ่ง ตี 4ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสวน หลังบ้านก็สิเข้าไปทางพู้นครับสวนหลังบ้าน เข้าไปทางพู้น ให้พี่น้องมาเบิ่งเป็ดกันนะครับ เป็ดก็สิอยู่ในนี้ เนี่ย นะครับ เป็ดแม่สี่ตัวครับตัว สีขาวนี่คือเป็ดแม่ ตัวสีดำหัวขาวเนี่ยคือเป็ดผู้ หรือทางผสม แต่ก่อนตัวแม่นี่ห้าตัวครับ ตายไปตัวหนึ่ง เหลือสี่ เป็ดพ่อพันธุ์นี่ดูทางผสมว่าต่อไป เพิ่นว่าให้มันได้อย่างเป็ด มีทางผสม เกิดเป็นเป็ดพ่อพันธุ์ หรือคันเป็นหมูก็ให้เป็นหมูพ่อพันธุ์จั่งซั้นนะ ไก่ก็ให้เป็นไก่พ่อพันธุ์นี่ ตัวแม่สี่ ตัวผู้หนึ่ง <laughs> สุดยอดนะครับพี่น้อง เลี้ยงง่าย ใหญ่เร็วครับ เป็ดนี่ เขาสิมักน้ำ แต่ว่ามังกรน้อยยังบ่มีสระน้ำให้เขา ก็เลยให้อยู่ในคอกไปก่อน เดี๋ยวต่อไปสิเฮ็ดสปาให้เป็ด มีสระมีหยังอยู่ดอกครับ วางโครงไว้แล้วนะครับ หันมาทางนี้ก็มีไก่ ขันเอิกอยู่จั่งซี้แหละครับ ความสุขที่แท้จริงบ่ได้อยู่ไกล อยู่แค่เอื้อม ว่าแต่เฮาหาจุดของเฮาให้มันพ้อ ว่าเฮาสิไปจุดใด ในการดำรงชีวิตนี้ ว่าทุกคนเฮานั้น ถ้าฮู้จักปล่อยวาง มองไปตามความเป็นจริง บ่ต้องนำมาครอบครอง แค่เฮาเลี้ยงไว้ประดับโลกา หรือมีไว้ประดับโลกา บ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินศฤงคาร เฮือนซานลานแป้น หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเฮาต่างๆ นี่ เฮามองว่ามันบ่แม่นของเฮาดอก สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องไปตามสภาพ แม้แต่โตของเฮาเองคือกัน เฮาก็ต้องไปตามสภาพคือกัน เมื่อถึงเวลา บ่มีผู้ใดสิอยู่เหนือความตาย บ่มีผู้ใดสิใหญ่กว่าโลงไปได้ แล้วเฮาสิมีความสุขนะครับพี่น้อง โอเค คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาติดตามในช่องมังกรน้อยเพชรสกล เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ สบายดีครับ